เข้าสู่สายตรงสุขภาพในช่วงที่สองนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวช่วงที่สามเราจะถามกับทางอาจารย์นะคะ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม นะคะโรคกลุ่ม NCDs นะคะโรคกลุ่ม NCDs นะคะที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่ก็จะมีทั้งเรื่องของกลุ่มมะเร็งกลุ่มเบาหวานเรื่องของระบบหัวใจหลอดเลือดแล้วก็เรื่องของทางเดินหายใจทีนี้ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันโรคคนรวยทั้งนั้นเลยนี่นะคะ
ครับ
โรคคนรวยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแก่อุ้ยฉันเป็นคนจนไม่เสี่ยงหรอกจริงไหมคะอาจารย์
จริงครึ่งเดียว
<laughs> อีกครึ่งหนึ่งล่ะคะอาจารย์
เพราะว่าไม่ต้องรวยก็เป็นได้เพราะเดี๋ยวนี้
อืม
คนที่ ไม่ต้องมีฐานะมากนะฮะก็พยายามจะเข้าสู่วิถีชีวิตแบบนี้
อืม
เพราะทุกคนนี่อยากสบาย
ค่ะ
นะฮะอยากไม่ต้องออกแรงก็มีกิน แล้วเดี๋ยวนี้นอนดึกนะคิดมากเคร่งเครียดพยายามสร้างหนี้ ไม่ไม่มีตังค์ก็พยายามสร้างหนี้ทำให้เกิดความเครียดขึ้นมา
อืม อาอา ค่ะ
แล้วก็พยายามกินอาหารให้มันทันสมัยขึ้น
ค่ะ
ให้มันโลกทันสมัยพวกนี้ก็เข้าไปสู่คนที่ไม่ต้องมีฐานะแล้วนะ
อืมฉะนั้นก็คือ พอโลกมันเปลี่ยนไปเรื่องของความเจริญเข้าไปจะจนจะรวยก็มีภาวะเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์อ่าทีนี้พูดถึงความรุนแรงของโรคกันบ้างดีกว่าโรคกลุ่ม
ครับ ครับ
NCDs มีความรุนแรงมากน้อยขนาดไหนคะอาจารย์
ถ้าเราจะดูความรุนแรงก็ไปดูสาเหตุการเสียชีวิต
ค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เอาคนไทยเนี่ยเรา โรคที่สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งคือโรคมะเร็ง
ค่ะ
เราร้อยละสิบห้าแล้ว
อืม
โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเราร้อยละเก้า
ค่ะ
รวมทั้งโรคเกี่ยวเนื่องอื่นๆอีกเนี่ยนะฮะ มากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเราเสียชีวิตด้วยโรคกลุ่ม เอ่อ NCDs อันนี้ฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าในต่างประเทศมากกว่าเรานะฮะ อย่างถ้าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
ตายด้วยโรคกลุ่ม NCDs พวกนี้
ค่ะปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีความเสียชีวิตมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะอะไรคะอาจารย์
ก็เพราะว่ามันเป็นโรคที่ไม่มียา
อืม
ที่จะรักษาให้หาย แล้วก็ทำให้สุขภาพเราทรุดโทรม จนในที่สุดเนี่ย ระบบมันทำงานไม่ได้เราก็เสียชีวิต เราใช้คำว่าล้มเหลวล้มเหลวเช่นโรค การทำงานหัวใจล้มเหลวไตวายล้มเหลว
ค่ะ
หรือเลือดไหลไหลเวียนไปเลี้ยงสมองไม่ได้ก็เสียชีวิตตรงนี้
อืม ค่ะทีนี้วิธีการที่เราจะสังเกตว่าเราเป็นโรคกลุ่ม NCDs เนี่ยจะมีวิธีการสังเกตเบื้องต้นยังไงคะอาจารย์
ก็ถ้าอ้วนก็ใช่เลย
อ๋อ
นะถ้าเกิดว่า ปัสสาวะบ่อยน้ำหนักตัวลด
ค่ะ ค่ะ
ผอมลง อันนี้ก็ให้สงสัยเบาหวานไว้ก่อน
อ๋ออันนี้มีมีมีคนหนึ่งนะเนี่ยน้องเนี่ยช่างภาพเนี่ย
แต่
<laughs> มองตาปริบๆนะ
แต่ไม่ต้องไปลำบากนะฮะ
ค่ะ
ตรวจร่างกายปุ๊บรู้เลยง่ายๆเอาเครื่องมือวัดความดัน
ค่ะ ค่ะ
เจาะเลือดไปดู
ค่ะ
ควรตรวจสุขภาพทุกปี
อื
ครับเราจะได้รู้แต่เนิ่นๆ
ม ค่ะ อันนี้ก็คือเช็คได้ง่ายตรวจสุขภาพก็จะทราบใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องของวิธีการรักษา เพราะวันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่วันนี้ สายตรงสุขภาพอยากจะเน้นรวมถึงอาจารย์ด้วย
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกคือเวลาเราไปหาคุณหมอไปโรงพยาบาลเขาก็จะใช้วิธีการคือเอายามาให้เรา หรือว่าการรักษาด้วยการบำบัดในเบื้องต้น หรือชะลอความรุนแรงไม่ให้กดเอาไว้ไม่ให้มันเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแต่อาจารย์มองอีกมุมหนึ่งเลย
ครับ ครับ
ว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่
อาจารย์มองยังไงคะ
ไม่ใช่มองอย่างเดียวทำด้วย
ทำด้วยนะคะ
เพราะว่าผมเองก็ป่วยด้วยโรคนี้มาก่อน
ค่ะ
เป็นผู้ป่วยโรคนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมยังใช้ยาแบบเดิมเนี่ยผมก็จะไม่มีวันนี้มานั่งตรงนี้
อืม
เหตุที่ผมมีวันนี้มานั่งตรงนี้เพราะว่าผมเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ค่ะ
เอ่อ เมื่อก่อนไม่เคยออกกำลังกายเลยเดี๋ยวนี้ก็ต้องพยายามนะฝืนก็ต้องทำ
อืม ค่ะ
วันนึงสักครึ่งครึ่งชั่วโมง
อืม
อันที่สองก็คือเปลี่ยนเวลานอน
ค่ะ
นอนที่ดีที่สุดคือสี่ทุ่มถึงตีสองนี่ต้องเอาต้องนอนให้ได้
สี่ทุ่มถึง โอ้ตื่นแล้วเหรอคะทีสองอ๋อหมายถึงช่วงเวลาช่วงเวลาที่จะนอนใช่ไหม
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำ ขั้นต่ำ
อืม
คือสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องหลับยาวหลับลึกนะอีกอันก็คือเรื่องของการปล่อยวาง ความคิดปล่อยวาง จิตของเราเนี่ยให้มันไม่ยึดติดอะไรมากนะเพราะตัวนี้มันจะนำไปซึ่งความเครียด
ค่ะ อืม
คือถ้าเราถือมากยึดมากก็หนักก็เครียดแต่ถ้าเราปล่อยวางได้เนี่ยมันก็จะเบาก็จะโล่ง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวสำคัญอีกอัน แต่ว่ารูปธรรมที่สุดก็คือเรื่องของอาหารการกินที่เราต้องเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหายจากโรคพวกนี้นะเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน
ค่ะ
อย่างแรกเลยที่แนะนำ เราต้องกินอาหารธรรมชาติ ธรรมชาติที่สุดก็คือดิบเลย แล้วอาหารดิบที่เป็นอาหารธรรมชาติของเราจริงๆก็คือพวกพืชผัก
ค่ะ
ว่าสมัยก่อนเรากินใบไม้
ค่ะอาจารย์
ปัจจุบันนี้เรากินใบไม้ด้วยซึ่งยังมีกินอยู่
ค่ะ
นะแล้วเราก็กินผัก
ค่ะ
อันเนี้ยเป็นอาหารหลัก เราต้องเปลี่ยนความคิดการยึดติดว่านมเนื้อสัตว์เป็นอาหารที่ดี
อืม
ต้องถือว่านั่นเป็นอาหารอันตราย
อืม อ๋อเหรอคะนมกับเนื้อสัตว์นี่อันตรายเหรอคะอาจารย์
นะ เป็นอาหารอันตรายเลยสำหรับสุขภาพ แต่ถ้าเรากินผักกินใบไม้เนี่ยเป็นอาหารหลักเป็นอาหารธรรมชาติ แม้กระทั่งคุณปุ้ยเองยังยังมีท่าตกใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเราชินกับข้อมูลแบบนี้เราชินกับความรู้แบบนี้
ค่ะ ใช่
แล้วเราก็ชอบมันด้วยเพราะมันอร่อย
อืม ค่ะ
พอบอกกินผักกินใบไม้ยี้เลยไม่อร่อย
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนต้องป่วยเป็นโรคแบบนี้
อืม
เพราะแม้กระทั่งทฤษฎีแนวคิดรากฐานนี่ก็ผิดแล้วถ้ากินให้ดีต้องกินดิบด้วย
กินดิบด้วยอย่างเช่นยังไงคะอาจารย์
ก็คือกินสดๆ
ค่ะ
เอามาจิ้มน้ำพริก
อืม
เอามายำ
ค่ะ
เอามาเป็นผักเคียง หรือถ้าจะให้มันดูดูเท่หน่อยก็กินเป็นสลัด
อืม
อย่างเงี้ยนะ แล้วก็วิธีการกินเนี่ยต้องกินก่อนอาหารอย่างอื่นด้วย เพราะของดีต้องกินก่อน
ค่ะ
ในอาหารดิบพวกนี้มันจะมีสารสำคัญคือเอนไซม์
ค่ะ
ที่ไปฟื้นฟูสุขภาพเราขึ้นมาสามารถซ่อมแซมร่างกายของเราได้ ปกติร่างกายเราเนี่ย มันมีกลไกที่จะช่วยให้ไม่เจ็บป่วยอยู่แล้วก็คือการฟื้นฟูตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรารับประทานอาหารกลุ่มอาหารดิบนะซึ่งมันมีเอนไซม์ไปฟื้นฟูตัวเราเนี่ยเราก็จะหายป่วยได้โดยไม่ต้องใช้ยาถึงขั้นหายนะฮะไม่ใช่ไปกดอาการ
อืม ค่ะ อื
แม้กระทั่งโรคภูมิแพ้โรคแพ้ภูมิโรคมะเร็ง
ม ค่ะ ค่ะ
เราต้องพยายามกินของดิบแต่ว่าของดิบในปัจจุบันเนี่ยเราไม่นิยมเพราะว่ามันค่อนข้างสกปรก
ค่ะ
เกิดอันตรายมีเชื้อโรคมียาฆ่าแมลงมีสารปนเปื้อน
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องรณรงค์เรื่องพวกนี้ให้จริงจัง ให้คนได้กินอาหารดิบแบบปลอดภัย
ค่ะ
มีเมนูอร่อยๆรับประทานคนจะได้อยากกินมากขึ้นนะฮะ
อืม
แล้วก็เวลาเวลากินให้ได้ผลดีเนี่ย ต้องไม่รีบกินต้องเคี้ยวให้ละเอียดหรือถึงขั้นต้องเอาไปปั่นเนี่ยเราควรทำ
อืม อืม
อย่างเงี้ยผมเรียกว่าอาหารยาเลยเป็นอาหารอายุวัฒนะซึ่งจะเปลี่ยนรูปแนวความคิดของคนเนี่ยยากนะเพราะคนยังยึดติดของเดิมอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้ข้อนี้นะฮะ โอกาสบำบัดเนี่ยมีเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ อา อย่างเช่น สมมุติว่าทางเลือกคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้
ฮะ
สมมุติว่าเขาป่วยเป็นโรคเบาหวานอะนะ
ฮะ
ป่วยเป็นโรคเบาหวาน คุณหมอก็ต้องไปรักษา
ฮะ
เอ่อ อันนี้ก็สนใจที่อยากจะมาดูแลตัวเองด้วยวิธีการก็คือทานอาหาร หรือว่าการปฏิบัติตนอย่างอาจารย์ อาจารย์มีคำแนะนำสำหรับคนที่ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ย เพราะมันค่อนข้างยากกับอาหารการกินเนี่ย จะทำยังไงคะอาจารย์
ก็ขึ้นกับความรุนแรง
ค่ะ
สมมติว่าเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเป็น
ค่ะ
ตรวจพบร่างพบว่าน้ำตาลในเลือดตอนเช้าสูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ก็วินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน
อืม
ให้ทำอย่างที่ผมแนะนำ นะแล้วถ้ามีน้ำหนักตัวเกินให้ลดลง มาจนมีรูปร่างเนี่ยสมส่วน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนเนี่ยลงมาหมดเลยปกติเลย
เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์ย้ำนิดหนึ่ง สมมุติว่า อะ เขาจะเริ่มปรับในการทานอาหาร ยาเขายังต้องทานอยู่ไหมคะอาจารย์ สำหรับอาจารย์แนะน
ถ้าเริ่มถ้าเริ่มเป็นระดับต้นเนี่ยไม่ต้องทาน
ำ ยานี่ไม่
เราเอาตัวเราเนี่ยวัดเลย
ค่ะ
นะถ้าจะให้มันง่ายและสะดวกเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเครื่องตรวจน้ำตาลปลายนิ้วเนี่ยซื้อไว้ประจำบ้านเลย
ค่ะ
เช็คดูฮะ
ค่ะ
ทุกคนจะลงมาต่ำกว่าร้อยหมดก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเลยแต่ถ้าเราไปติดบ่วงนะฮะ
อืม ค่ะ
เราไม่เอาเราไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลยเราก็ไปกินยา
อืม
ยิ่งกินยาเนี่ยยายิ่งไปกระตุ้นตับอ่อนที่เสื่อม นะให้มันทำงานหนักขึ้น
อืม ค่ะ
ระยะแรกก็จะคุมได้ ระยะต่อไปจะคุมไม่อยู่เพราะตับอ่อนจะเสื่อมขึ้นอีก แล้วก็เพิ่มความแรงของยาอีกอันนี้ผมถือว่าติดบ่วงเลย
อืม ค่ะ
นะเสพติดไปเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองเอาตัวเราเป็นเครื่องวัดสุขภาพเองเราทำถึงระดับถูกต้องเนี่ยน้ำตาลจะลดอยู่ในเกณฑ์ปกติเราก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยให้มันอยู่ในกรอบตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ไปปีสองปีตับอ่อนฟื้นฟูมาแข็งแรงเลยถึงขั้นหายเลย
อืมค่ะ
แม้กระทั่งความดันโลหิตสูงเหมือนกันเปลี่ยนมาทำแบบนี้ไขมันในเลือดผิดปกติ อย่าเพิ่งไปติดบ่วงกินยาฮะคุณหมอก็ต้องพยายามแนะนำคนไข้แบบนี้อย่าเพิ่งติดบ่วงให้ทำให้เต็มที่
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ด้วยความง่ายความสะดวกของสองคน ทั้งทั้งหมอทั้งคนไข้เดี๋ยวนี้คนไข้ได้รับยาฟรีคุณหมอก็แจกแจกง่ายเอาไปกินเลยไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยเพราะฉะนั้นโรคจึงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อย่างที่วิธีการรับประทานอาหารที่อาจารย์แนะนำเมื่อสักครู่คือพยายามเน้นเรื่องของผัก
ผลไม้สด
ผักผลไม้สด
ผลไม้ต้องไม่หวานด้วยนะฮะต้องต้องไม่สุกต้องไม่งอม
ผลไม้ต้องไม่หวาน ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผลไม้หวานเนี่ยน้ำแป้งแป้งมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลก่อน
ค่ะ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยได้รับน้ำตาลผิดประเภทเข้าไปทำให้เราเจ็บป่วยนะฮะ
อืม ค่ะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนี่มี มีข้อแนะนำไหมคะว่าอาหารควรจะเป็นประเภทไหน แตกต่างกับกลุ่ม NGDs ประเภทอื่นเงี้ยค่ะในการ
ก็คือเอาคร่าวๆเพื่อให้ได้ทำทำได้ง่ายๆ
ค่ะ
ไม่ต้องไปชั่งตวงวัด
ค่ะ
เราต้องเริ่มต้นมื้ออาหารด้วยด้วยอาหารสดอาหารดิบนะฮะทำให้สะอาด แล้วก็กินประมาณครึ่งหนึ่งของความอิ่มรูปแบบนี้ไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็น เป็นผักสดทานเลย
ค่ะ ค่ะ
ผักเคียงจิ้มน้ำพริก
ค่ะ
ของยำไม่ใช่ของอันตราย
อืม
พริกมะนาวไม่ทำให้เราก่อโรคเกิดโรคนะแต่ทำให้เราสามารถกินอาหารพวกนี้ได้
อืมค่ะ
เพราะอาหารไทยๆเราเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยจริงๆเป็นอาหารบำบัดโรคอยู่แต่เราละทิ้งเพราะว่ามันมันดูไม่ทันสมัย
อืม
มันดูไม่เท่มันดูไม่รวย
อืม ค่ะ <laughs> แค่นี้เหรอคะอาจารย์
นะฮะ อ่าแค่นี้คือข้อสำคัญที่สุดอันทำให้ได้ข้อต่อมาคือคนไทยเนี่ยติดข้าว
ค่ะ อาใช่
เจอหน้ากันถามว่ากินข้าวหรือยัง
ค่ะ
จนเราคิดว่าข้าวเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นหลังอายุสามสิบเนี่ยต้องลดข้าวลง
อืม
แล้วก็ต้องเปลี่ยนชนิดของข้าวจากข้าวขาวเนี่ยมาเป็นข้าวกล้องด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีข้าวกล้องดีๆฮะที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเช่นข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่เนี่ย กินแล้วเนี่ยทั้งสารอาหารทั้งคุณภาพการย่อยสลายช้าทำให้ได้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้าเนี่ยคุมโรคภัยไข้เจ็บได้เยอะแยะเลย
อืม
แต่ก็ยังต้องกินลดลงเมื่ออายุมากขึ้น
ค่ะ
อายุสามสิบเนี่ยเหลือแค่สักสองทัพพี สี่สิบเนี่ยสักทัพพีครึ่งห้าสิบเนี่ยทัพพีเดียวหกสิบเนี่ยเหลือครึ่งทัพพีนะฮะไม่ต้องมากกว่านี้เลย
อืม หมายถึงต่อมื้อใช่ไหมคะอาจารย์
ต่อมื้อ
อ๋อ
แล้วเราก็ไปอิ่มด้วยของที่ควรจะกินมากขึ้นเรื่อยๆกินผักผลไม้สดมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เคี้ยวเน้นเคี้ยวให้ละเอียดนะถ้าไม่ละเอียดมันจะไม่ดูดซึมดูดซึมไม่ทัน
ค่ะ
แล้วก็กินก่อนอาหารอื่นเลยทำอย่างนี้ฮะน้ำหนักตัวเกินก็จะลด
อืม
น้ำน้ำตาลที่สูงเกินก็จะลดความดันที่สูงเกินก็จะลด เป็นการไปบำบัดโรคเกี่ยวเนื่องอื่นๆอีกเช่นภูมิแพ้แพ้ภูมิมะเร็ง
ค่ะ
พอไม่เกิดโรคพวกนี้ไตที่เสื่อม มันก็ไตที่แทนที่จะเสื่อมมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วยังสามารถไปบำบัดอาการไตเสื่อมได้
ยังไงคะอาจารย์
ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยฟอกไต ฟอกเลือดเนี่ยเต็มประเทศเลยฮะ
ค่ะ
โรงพยาบาลเพิ่มเตียงเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ค่ะ
เพราะว่าเรารักษาโรคด้วยยา เรารักษาโรคด้วยการไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง
อืม
เรารักษาโรคด้วยการเอาชีวิตไปฝากไว้กับเม็ดยา
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาชีวิตของเราเนี่ยมาดูกลับมาดูแลสุขภาพด้วยการเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนอาหารการกินแม้กระทั่งโรคไตเสื่อมที่ต้องไปฟอกเลือดฟอกไตเนี่ยนะยังสามารถหยุดยั้งได้แล้วถอยกลับมาเป็นผู้ที่มีร่างกายปกติได้เลย
อื
นะซึ่งซึ่งต่างกับที่เราเคยรับรู้มา
ม ค่ะ
ถ้าไตเสื่อมปุ๊บ เขาดาวแล้วฮะคุณหมอจะนัดไปเจาะเลือดว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาต้องฟอกเลือดฟอกไต
ค่ะ
สามารถทำได้ฮะ
ค่ะ อย่างมะเร็งล่ะคะ อ่า ที่เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆเนี่ย อาจารย์มีข้อแนะนำในการปฏิบัติตนยังไงที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกับโรคเบาหวาน
มะเร็งก็เช่นเดียวกันหนึ่งป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันก็ต้องมาใช้ชีวิตแบบที่ผมบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
และถึงแม้เป็นไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปกำหนดเวลาตายฮะว่าคุณเป็นมะเร็งคุณอยู่ได้หนึ่งปีสามปีห้าปี
อืม
เพราะว่าเป็นมะเร็งเนี่ยถ้าเราปรับชีวิตเราใหม่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเป็นซ้ำ เพราะว่าครั้งแรกที่มันเป็นเนี่ยเราใช้ชีวิตผิดมันจึงเป็น
อืม
พอเรารักษาไปแล้วอาจจะใช้ให้เคโมไปแล้วผ่าตัดไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนชีวิตด้วย ซึ่ง แพทย์แผนปัจจุบันปัจจุบันนี้เราไม่ได้เน้นหนักให้คนไข้เนี่ยเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตหลังจากเกิด เป็นมะเร็งแล้วรักษาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เขาเรียก recurrent กลับมาเป็นซ้ำฮะ
อืม
พอรอบหลังเนี่ยไม่ละมันดื้อหมดละดื้อเคโมดื้อรังสีดื้ออะไรไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วกระจายเร็วมากก็ทำให้เสียชีวิต
อืม
เพราะเราเริ่มต้นผิด
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์เคยมีเคสไหมคะที่ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนจากมะเร็งเนี่ยให้กลายเป็นแบบด้วยการบำบัดแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เยอะมากคือผมเองเนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยตั้งใจวางมือจะไม่ได้เป็นแพทย์รักษาคนแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ผมพยายามเผยแพร่แพร่หลายออกไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อาจจะดูว่าขัดกับการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆไม่ได้ขัดนะฮะ คือมันเน้นคนละจุดถ้าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเราเน้นสะดวกรวดเร็วทั้งหมอและคนไข้เอายาไปกิน
ค่ะ
นะซึ่งก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะฮะแต่ว่าของผมเนี่ยเน้นบำบัดเน้นรักษาเน้นหาย
อืม
จึงต้องเข้าไปสู่ที่รากเหง้า มนุษย์เราไม่ค่อยดิ้นรนนะฮะแต่ถ้าเราคนที่ดิ้นรนเนี่ยสามารถมีโอกาสเนี่ยหายจากโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็งโรคภูมิแพ้แพ้ภูมิรวมทั้งไตเสื่อมเรายังสามารถบำบัดมันได้นะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้อาจารย์ก็เคยดูเรื่อง
ไม่ใช่เคยครับปัจจุบันเนี่ย
ดูปัจจุบันก็ยังดูอยู่ก็คือเรื่องของมะเร็งกับ
มานอนกับผมเนี่ยเต็มเต็มหมู่บ้านไปหมดแล้ว
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็คือผมเนี่ยทำหมู่บ้านผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ได้มาพัก
ค่ะ
บ้านมีว่างเหลือ
ค่ะ
ผมเผยแพร่ความรู้ออกไป คนช่วยตัวเองไม่ได้เพราะไม่เข้าใจหรือเปลี่ยนตัวเองไม่ได้
ค่ะ
วินัยไม่พอ
ค่ะ
ก็มาอาศัยพักนอนอยู่ที่หมู่บ้านผมเนี่ยผมก็
ค่ะ
ผมก็ต้องเข้าไปดูแลเขา
ค่ะ
จัดอาหารการกินจัดการดูแลให้เขาฟื้นฟูจิตใจก่อน
ค่ะ อืม
นั่นคือจิตใจเนี่ยถ้าเราไม่สู้เราหมดอะไรตายอยากในชีวิตแล้วใครก็ช่วยไม่ได้พอจิตใจสู้เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ย
อืม
โรคที่บอกเนี่ยหายได้
อืม
ผมไม่ได้บอกว่าหายเองเจาะเลือดวัดน้ำตาลวัดความดัน
ค่ะ
เจาะเรื่องของค่าไตดูไตที่เสื่อมเนี่ยฟื้นได้เลยฮะ
ค่ะ
ครับ
อ่า แม้แต่กระทั่งมะเร็งใช่ไหมคะอาจารย์
แม้ทั้งมะเร็ง
ค่ะ
จำเป็นแล้วไม่เป็นแล้วไม่จำเป็นต้องตาย
ค่ะ
เราเรามีโอกาสที่จะรักษาได้ถ้าเรายอมเปลี่ยนตัวเองนะ
ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออเราต้องดูแลตัวเองแล้วเนี่ย ทางอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับคนที่อาจจะมีภาวะสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเป็น NCDs ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกก็คือต้องตรวจเช็คร่างกายฮะ
ค่ะ
การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยช่วยเราได้มากเลยเดี๋ยวนี้การตรวจวินิจฉัยเนี่ยดีมากแม่นยำเที่ยงตรง
ค่ะ
ต้องทำอย่างน้อยเนี่ยปีละครั้ง
อืม
นะฮะถ้าเรามีความเสี่ยงอาจจะต้องตรวจมากขึ้นถี่ขึ้น ระดับต่อมาเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นแล้วเนี่ยต้องรีบรักษา
ค่ะ
นะบางคนฟังผมเหมือนเปรยๆฮะเป็นเบาหวานอยู่เลยเลิกกินยาไปเลยเป็นความดันสูงเลยเลิกกินยาไปเลยเพราะรอหายมันรอไม่ได้มันต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
เราจะไม่ใช้ยาเราก็ต้องมีวิธีการรักษาและดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
วิธีการรักษาและดูแลตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องต้องสิ้นเปลือง
อืม
นะไม่ต้องเรื่องที่ต้องจ่ายเงิน
ค่ะ
อาหารต้องกินอยู่แล้วเปลี่ยนชนิดอาหารซะให้เป็นอาหารที่ทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
ค่ะ
ทำให้เรารักษาตัวเองเนี่ยได้ด้วยอาหารที่มันเปลี่ยนสภาพเป็นยาเลย แล้วไม่ใช่อาหารยานี่อาหารยีนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าเรารู้จักทำรู้จักปรุงอาหารไทยเนี่ยอร่อยมากเลย
ค่ะ
ครับ
คืออาจารย์พูดอย่างนี้บางคนอาจจะเออแล้วแล้วมันจะเริ่มจากอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เมนูเราจะต้องทำไงอาจารย์พอจะมีแนะนำว่าให้เขาไปดูที่ในข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้บ้างไหมคะอาจารย์
เอาเฉพาะเวลาจำกัดเนี่ยเอาเรื่องการกินแล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันดับแรกคือครึ่งแรกของการกิน ฉากแรกเลยเนี่ยให้กินผักกินผลไม้สด นะกินให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของความอิ่ม
คือยังไม่ต้องกินข้าวกินผักและผลไม้ก่อนเลย
ใช่ อย่าเริ่มต้นด้วยข้าว
อ๋อเหรอคะอาจารย์
เริ่มต้นด้วยอาหารแบบนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อันดับต่อมา ถ้าเราไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวไม่ใช่คนไทย
ค่ะ
กินเหมือนกันแต่ว่าลดจำนวนลงแล้วเปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ
ปรับปรุงกับข้าวใหม่
อา
กับข้าวที่แนะนำให้งดเว้นก็คือการเอาของเนี่ยไปทอดเอาไปผัด
อืม
เพราะน้ำมันที่ทอดผัดเนี่ยมันจะเปลี่ยนสภาพของอาหาร
ค่ะ
ให้เป็นอาหารที่เสี่ยงต่อโรคต่างๆน้ำมันที่ทอดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นทรานแฟต
ค่ะ อา
โปรตีนที่ทอดแล้วสุกเกินไปก็จะเป็นสารก่อมะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเนื้อสัตว์ที่เรารับประทานแล้วย่อยยากเช่นสัตว์ใหญ่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะย่อยยากมันก็จะเน่าในลำไส้เรานาน ก็จะเกิดสารพิษขึ้นมา
อืม
เราควรกินพวกนี้ให้น้อยลง
ค่ะ
เรากินสัตว์ที่ย่อยง่ายแล้วก็น้ำมันดีเช่นปลาแต่ปลาก็ไม่ใช่เอามาทอดนะฮะถ้าปลาทอดก็จะเข้าอีหลอบเดิมอีก
ก็คือ Trans fat
สักครู่ทานแฟตเกิดสารก่อมะเร็งถ้าเรากินเป็นปลาต้มปลานึ่งนะปลาอบ
อืม
นะอันนี้ก็ เป็นอาหารดีอีกอย่าง
ค่ะ
หรือถ้าสะอาดพออย่างเช่นปลาทะเลน้ำลึกเรากินเป็นปลาดิบเลยก็ได้แต่ปลาน้ำจืดห้ามนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะตายด้วยโรคพยาธิ
พยาธิ
โรคแบคทีเรียต่างๆซึ่งสกปรกอยู่
ค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงเรื่องของนมน่ะค่ะว่าเฮ้ย
ครับ
เรามีความรู้สึกว่า คือเราโตมาแล้วก็ดื่มนมเยอะ ๆ ร่างกายแข็งแรง อันนี้อาจารย์พลิกทฤษฎี ซึ่ง ซึ่งมันเคยมีคนพูดถึงอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มนม นมว่าไม่เหมาะกับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
คือนมวัวเนี่ย
ค่ะ
โปรตีนที่อยู่ในนมวัวเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่เอนไซม์เราเนี่ยไม่สามารถย่อยได้หมด มันก็จะเกิดโปรตีนจากนมเนี่ยติดค้างอยู่ในลำไส้
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเกิดการเน่าเสียหมักหมมแล้วก็สะสม นะ
อืม
ทำให้ระยะยาวเนี่ยมันได้ โปรตีนที่ไม่ดีเข้าสู่กระแสเลือดตลอดเลยเพราะมันอยู่ในลำไส้เราตลอด
อืม ค่ะ
ก็จะไปก่อโรคสองกลุ่มใหญ่ กลุ่มแรกนี่คือโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เพราะว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ยก็สร้างจากโปรตีน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแอนติบอดีหรือพวกเม็ดเลือดขาว
อา
มันก็เกิดปฏิกิริยาผิดพลาด พวกนี้ก็จะเรื่องของภูมิแพ้
ค่ะ
มันจะเป็นมีปฏิกิริยารุนแรงเนี่ยหรือเดี๋ยวนี้เพี้ยนหนักเลยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองไอ้ภูมิคุ้มกันที่สร้างจากโปรตีนผิดๆเสียๆเนี่ย
อืม
มาทำร้ายตัวเราเดี๋ยวนี้เต็มเลยฮะโรคพุ่มพวง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
โรค รูมาตอยด์โรคสะเก็ดเงินโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งโรคไตเสื่อม
ค่ะ อื
มาจากกลุ่มนี้เลย
ม อืม
หรือต่อยอดไปสร้างเซลล์ผิดกลายเป็นเซลล์มะเร็งเลยนะ
ค่ะ
นะ
อันนี้หมายถึงว่าผู้ใหญ่ดื่มได้ เอ่อ ดื่ม ผู้ใหญ่ควรที่จะหลีกเลี่ยงดื่มนมวัว หรือว่าจริง ๆ แล้วเด็กก็ควรจะเลี่ยง ควรจะดื่มนมประเภทอื่นคะ
เด็กเนี่ย แรกคลอดอาจจะมีความจำเป็น
ค่ะ
คุณแม่ต้องไปทำงานไม่มีโอกาสให้นมตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ควรหย่านม นมแม่ยังต้องหย่าหกเดือนแต่เราไม่หย่านมวัวเลยเรากินตลอดชีวิต
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้มันสะสมเนี่ย ทวีจำนวนโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเราดูได้จากประเทศที่ดื่มนมวัวมากและนานกว่าเราก็ตายด้วยโรคมะเร็งตายด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือดทั้งนั้นเลยนะประเทศที่กินผักไม่ไม่ค่อยมีโรคพวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้มันพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอการที่เราฝังทฤษฎีเนี่ยจากตำราต่างประเทศ นะซึ่งเผยแพร่สินค้าพวกนมพวกเนื้อสัตว์เข้ามา
ก็คือสื่อสารมวลชนที่อาจารย์ว่ากลุ่มทุนอะไรต่าง
ครับ
ๆ เพื่อจะได้ขายสินค้าของเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเป็นนมเราควรจะดื่มนมประเภทไหนดีคะอาจารย์
ครับ ถ้าจำเป็นเลยนะต้องเป็นนมพร่องมันเนย
อืม เพราะมัน นมถั่วเหลือง
นะ
อะไรอย่างงี้ได้ไหมคะอาจารย์
ทีนี้นมที่ดีที่สุดตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็มีวัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถั่วต่าง นมถั่วเหลืองนี่เรายึดติดน้ำเต้าหู้คนไทยกินมาช้านานเลยนะแต่อันตรายของมันคือน้ำตาลที่ใส่
ค่ะ อาจารย์ อ๋อ
เพราะถ้าเราจะทำนมเองเนี่ยต้องเป็นนมจืด
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรเฉพาะนมถั่วเหลือง มันน่าจะใช้ถั่วหลายๆชนิดเพื่อเราให้ได้กระจายโปรตีนจากถั่วหลากหลายทำให้เราได้สารที่หลากหลายมากขึ้นเดี๋ยวนี้ถั่วขาวดีมากเลย
อืม ค่ะ
ได้ทั้งโปรตีนที่ดีนะฮะแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วย ลดเปลี่ยนไขมันในเลือดให้เป็นตัว เอช ดี แอล มากขึ้น
อื ม
ไปบล็อกไม่ให้แป้งเนี่ยถูกย่อยเป็นน้ำตาลเนี่ย จำนวนมาก
ค่ะ
ทำให้เราลดน้ำหนักได้ทีนี้ถั่วขาวดีมากเลย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
รวมทั้งพืชสมุนไพรเช่นแก่นตะวัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็กินเพื่อลดน้ำหนักกินเพื่อลดเบาหวาน ถ้าเราหันมากินพืชพวกนี้ไม่ต้องใช้ยา
ค่ะ
นอกจากไม่เกิด side effect จากเคมีในยาแล้วเนี่ยยังได้สารดีๆที่เป็นพฤกษาเคมีในอาหารเหล่านี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นสิ่งยืนยันเพราะว่าอาจารย์ก็ได้ทำการทดลองแล้วก็บำบัดด้วยตัวเองด้วยการทานอาหารนะคะที่มีเอ่อเรียกว่าเป็นการใช้อาหารแทนยา
ครับ ครับ
นะคะโรคต่างๆที่อาจารย์เคยเป็นก็หายไปใครที่สนใจเห็นบอกว่าก็สามารถที่จะมีเว็บไซต์อะไรที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ไหมคะอาจารย์สำหรับข้อมูลตรงนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ก็มีเว็บไซต์ wellness city dot co dot th
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจะใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ
ค่ะ
ศูนย์ สาม ห้า อยู่อยุธยานะฮะ
ค่ะ
สอง สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะฮะหรือถ้าจะมีความรู้ที่ลึกไปอีก
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีหนังสือมาอภินันทนาการกับผู้ชมเลยฮะ
อ๋อดีเลยค่ะอาจารย์อะไรเอ่ยคะอาจารย์
อย่างเล่มนี้ก็ปฏิวัติชีวิตปฏิวัติสุขภาพนะฮะเปลี่ยนชีวิตตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครมาเปลี่ยนเราได้ฮะถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยน
ค่ะ
จะเปลี่ยนยังไงก็ลองศึกษาแนวทางดูนะฮะอีกเล่มหนึ่งก็คือต่อยอดว่า
ค่ะ
เนี่ยหยุดแก่เร็วหยุดป่วยง่าย
โอ้ยอันนี้ชอบเลยหยุดแก่เร็วค่ะอาจารย์
ด้วยธรรมชาติบำบัด คือตัวเราเนี่ยไปเร่งให้ตัวเราแก่
<laughs> อ๋อค่ะ
พอแก่เราก็เลยป่วยพอป่วยมันยิ่งแก่เร็วใหญ่มันเป็นวงจรอุบาทที่นั่นไปเรื่อยแต่พอเราพลิกกลับ
ค่ะ อืม
เราก็จะแก่ตามธรรมชาติไม่ใช่ไม่แก่นะฮะแต่ว่าเราไม่แก่เร็ว
ค่ะ ค่ะ
เราแก่ตามที่ควรจะเป็น
ค่ะ
โรคที่เคยเป็นมันก็หยุดเป็นมันก็หายเพราะนั้นเราก็เลยไม่แก่เร็วอีก
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะแจกกับทางรายการด้วยสำหรับแฟนๆรายการ
อันนี้คร่าวๆก็ฝากทางรายการไว้อภินันทนาการท่านผู้ชมฮะ
ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวกติกาเราว่ากันอีกครั้ง เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้านะคะ ไปช่วงของการถามตอบคำถามนะคะ จากทางบ้าน ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ สาม สาม ค่ะ